สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้าวลูกตาล channel กับ บรรยากาศเช้านี้ที่ทุ่งนาคำมอดค่ะ พี่น้องจ๋าเมื่อคืนนี้เตยไป ร่วมงานปิดวงของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะจ้ะ เมื่อวานนี้ไปกะบ่ได้ลงคลิปช่องเตยเนาะจ้ะช่องเตยลงของพ่อมอด บางคลิปก็ลงบ่ได้บางคลิป กว่าสิลงได้จ้ะพี่น้องจ๋าโอ้ยใช้เวลาโดนหลายแต่ละคลิป2 ชั่วโมงขึ้นก็มีพี่น้องเอ้ยเพราะว่าสัญญาณคนมันใช้หลายเนาะค่ะ วันนี้คลิปก็เลยลงบ่ทันหมู่แหน่ ต้องขออภัยพี่น้องเด้อจ้ะช่องของพ่อคำมอดก็ได้ อภัยทุกๆท่านนะพี่น้อง อันนี้เมื่อคืนนี้หลังจากที่ส่งพ่อมอด ขึ้นเวทีลงเวทีลงฮ้านเรียบร้อยแล้ว เตยกับลูกๆก็เลยพากันขอตัวกลับเพราะว่า น้องชายพี่มอดเนาะค่ะเนี่ยเพิ่นมีงานตอนเช้าเพิ่นมีงานตอนเช้าค่ะเพราะเพิ่นนัดลูกค้า เรื่องรถตอนเช้านะพี่น้อง ก็เลยต้องกลับกันค่ะเตยเลยบ่ได้อยู่กับพี่มอดเนาะเพราะว่าข้าวของเลาหลายมันก็บ่มีหม้องนั่งหม้องหยังพร้อมพี่น้องก็เลย พากันกลับแต่เมื่อคืนนี้จ้ะกลับมาถึงบ้านก็ราวๆตี 3กว่าพี่น้องจ๋ามาถึงบ้านตี 3กว่าเนาะเมื่อคืนนี้ ขอบคุณทุกๆท่านเด้อค่ะขอบคุณทุกๆการสนับสนุนเบิ่งไลก์เบิ่งคลิปเบิ่งไลก์ คอมเมนต์สร้างสรรค์มีแต่พลังบวกจากทุกๆท่านพี่น้องจ๋าขอบคุณพลังบวก จาก FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC อีหล่าอุ๋งอิ๋ง FC ของศิลปินทุกๆท่านในทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ ที่เป็นคอยเป็นพลังบวก <coughs> ให้ ช่องต้าวลูกตาล channel กับช่องคำมอดลำเพลิน Official พี่น้องจ๋า ขอบคุณพลังกำลังใจจากทุกๆท่านพี่น้อง หลังจากที่ กลับมาฮอดบ้านแล้วเนาะพี่น้อง ก็เอามาลัยมาพร้อมพี่น้องจ๋า หลายๆท่าน มื้อวานเตยยังบ่ทันได้ลงคลิปของช่องเตยเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็เลยมา ให้พี่น้องเบิ่ง ขอบคุณมาลัยจาก พี่ หญิงเหล็กสวีเดน จากช่องของพ่อคำมอดลำเพลิน Official จ้ะ แล้วก็ พี่ปณิตา FC ฮ่องกงทางฮ่องกงเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆจ้ะทุกๆท่าน เด้อพี่น้องเด้อ นี่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ฮักและเมตตาพ่อคำมอดเด้อจ้าพี่น้องจ๋า แล้วก็อันนี้จากแมวล่า รายการแมวล่าเนาะค่ะ ของบอสโจ ของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ ขอบพระคุณหลายๆ จ้า อันนี้ของ FC จาก USA หรือพี่สาวของอั่งเปาเด้อจ้ะ หรือพี่สาวของอั่งเปาพี่น้องจ๋า นี่ แล้วก็มาลัยสด เอ้ย มาลัยสดพะนะ ไลฟ์สด มาลัยรวมของจากช่องต้าวลูกตาลจ้า แล้วก็มาลัยรวมไลฟ์สดจากของช่องของพ่อคำมอดค่ะ ก็มาลัยรวมจ้า แล้วก็จากช่องของพ่อคำมอด คำมอดลำเพลินออฟฟิเชียลจ้ะ แม่ปุ้ย คุณสุพิษจากสวีเดนจ้า แล้วก็ของคุณพ่อโสพลค่ะ FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งจ้า ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงสนับสนุนที่มีต่อพ่อคำมอดค่ะ กับทุกๆ ท่านที่มีต่อพ่อคำมอดเด้อจ้าเด้อ ขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ ดีใจเด้อพี่น้อง ดีใจ ทุกท่านที่เข้ามาให้การสนับสนุน บ่ว่าสิเป็นส้มเนื้อส้มหมูเตยละจ้าพี่น้อง ส้มเนื้อส้มหมู เตยขายของเนาะพี่น้อง ขายของออนไลน์เนาะ ขอบคุณทุกการสนับสนุน เข้ามาเบิ่งไลฟ์ เข้ามาเบิ่งคลิป บ่ข้ามโฆษณา ล้วนเป็นกำลังใจที่ดี ล้วนเป็นพลังบวกที่ดีให้กับครอบครัวเตยเนาะจ้ะ กับพ่อคำมอด ขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ พี่น้องจ๋า บ่มีคำใดดอกพี่น้องเอ้ย มีแต่คำว่าขอบคุณล่ะ เพราะว่าบ่เคยได้แบบซี้จักเทื่อเนาะ ตั้งแต่มาอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ทุกๆ ท่านให้การต้อนรับ ให้ความอบอุ่นค่ะ พี่น้องจ๋า เป็นเทื่อแรกก็ได้ที่ว่ามีมาลัยขนาดนี้เนาะพี่น้องเนาะ ของพี่มอดเนาะจ้ะ ตั้งแต่เป็นศิลปินมา เอาเว้าง่ายๆ เนาะพี่น้อง ตั้งแต่เป็นศิลปินมาเด้อจ้ะ เป็นครั้งแรกก็ได้ที่เรามีมาลัยเยอะขนาดนี้จ้ะพี่น้อง สำหรับตัวของเตยกับพี่มอดเนาะ แค่นี้ก็ดีใจแฮงแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า แบบตื้นตันใจแล้วจ้ะ เราเป็นศิลปินมา 18 19 ปีได้ละมั้งพี่น้องจ๋า ตั้งแต่ อู้ น่าจะก่อน น่าจะเยอะกว่านั้น เพราะว่าที่เรามาอยู่นำแม่นกน้อยก็ 19 ปี 19 ปีเนาะพี่น้องจ้ะ เอาล่ะค่ะ แล้วหลังก่อนหน้านั้นคือพี่มอดลาวเดินสายประกวดอยู่แล้วเนาะค่ะ ลาวก็อยู่ในสายบันเทิง สายศิลปินมาก่อนหน้านั้นแล้ว ส่วนมากก็จะเป็นนักร้องประกวดเนาะค่ะ ก็บ่เคยได้ที่สิได้มาลัยแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่เป็นครั้งแรกที่ได้มาลัยเยอะที่สุดแล้วจ้ะ ได้มาลัยเยอะที่สุดแล้วค่ะ รวมตั้งแต่มาอยู่แรกๆ เข้ามาอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงแรกๆ ค่ะ จนมาฮอดมื้อนี้คือเป็นมาลัยที่เยอะที่สุดแล้วค่ะ ตั้งแต่อยู่เป็นศิลปินมาเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณความฮักความเมตตาจากทุกๆ ท่านค่ะ ที่มอบให้พ่อคำมอดเด้อ แล้วก็ครอบครัว อานิสงส์จากพ่อคำมอดก็มาตกที่ครอบครัวนำ ตกมาอยู่กับลูกกับเต้านำเนาะพี่น้องจ๋า จะคอยเก็บคอยออมไปละพี่น้องเอ้ย ช่วงพักวงนี่พ่อมอดก็จะพยายามให้ลาวลง จะพยายามลงคลิปหลายๆ ค่ะ ของมื้อคืนนี่อยากลงหลายอยู่เด้อพี่น้อง อยากลงคลิปหลายอยู่ แต่ว่ามันลงบ่ได้ สัญญาณ โอ้ย หมุนติ้วๆ อยู่มื้อคืนน่ะ บ่ว่าสิเครื่องของเตย บ่ว่าสิเครื่องของน้องบอล เครื่องของพี่มอด หมุนติ้วๆ พี่น้อง ลงคลิปก็บ่ได้จ้ะ ก็เลยได้ลงคลิปที่มันลงได้กับ เวลาช่วงที่เขาปล่อยสัญญาณมาได้รับเต็มๆ สิก็ได้ลงพี่น้องจ๋า อาจสิลงบ่เบิดทุกคลิปเนาะพี่น้อง ขอบคุณทุกๆ ท่านค่ะ ดีใจพี่น้องจ๋า ดีใจ แล้วก็ของแม่ล่า ของแม่ล่าอีกหนึ่งพวง มาลัยอีกหนึ่งพวงเนาะ อยู่กับพี่มอดช่วงเต้ยลาค่ะ เพราะว่าเตยกลับมาก่อน เตยบ่ได้อยู่ช่วงเต้ยลาเนาะพี่น้อง ของแม่ล่าอยู่พุ้น ต้องขอบคุณแม่ล่า ลาล่าชีวิตต่างแดนค่ะ ขอบพระคุณหลายๆ จ้ะที่เมตตาพี่คำมอด ขอบคุณทุกๆ ท่านจ้ะ สำหรับคลิปนี้บ่มีหยังดอกพี่น้อง มาบอกความในใจ ตื้นตันใจ ดีใจ ที่เห็นความฮักความเมตตาจากทุกๆ ท่าน ที่มีต่อกับพ่อมอดและก็ครอบครัวจ้ะ ขอบคุณหลายๆ จ้ะพี่น้องจ้า สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้า พบพ้อกันคลิปใหม่เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีจ้า